สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องมาพ้อกันในบรรยากาศเหมือนเดิมสากหลังคือเก่าพี่น้องหลังจากกลับบ้านมา โดนกลับกลับบ้านมาจากต่างจังหวัดพี่น้องหนองบัวลำภูก็อันอีแม่เพิ่น เอาหน่อไม้ส้มมาให้เป็นขวดพอดีพี่น้องก็เลยคิดอยาก มื้อนี้ก็เลย ซุปหน่อไม้ส้มนะจ๊ะ เอามาให้หลายขวดคักเอาเฮาไปเบิ่งวิธีการทำก่อนก่อนพี่น้องก่อนที่เฮาสิมากินกันพี่น้องจ้า มาพี่น้องซุปหน่อไม้อันนี้ บักพริกย่าง บักพริกย่าง โคกนี่สิมีฮอยอันนี้แน่เด้อเพราะว่าแอ๋วตำอัน อิหยังก่อตำงาพี่น้องงาที่เอาไปคั่ว เอามาตำก่อนนะ งาตำไว้แล้วจ้ะ อันที่งาคั่วตำให้ละเอียด ใส่งาไปนำจั่งหอม แล้วแต่ผู้มักดอกว่าพี่น้อง หน่อไม้ส้มต้มแล้วต้มใส่น้ำปลาแดก เอาก่อนจักบาท
ผักก็เหี่ยวเหี่ยว <laughs> บ่ค่อยมีผักมื้อนี้ใส่เป็นหอมแดงแทนพี่น้องจ๋า น้ำปลาแดกจักหน่อยเพราะว่าเราใส่ไปแล้วแหละในน้ำต้ม ก็ใส่บ่หลายเพราะว่าหน่อไม้ส้มมันนัวอยู่แล้วพี่น้องมันเค็มมีความเค็มของมันอยู่แล้ว ใส่ผงนัว อืม ปรุงแซ่บนัวแล้วก็แล้ว พี่น้อง หอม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 งาขั่วซิมก่อนนะ แซ่บ ไปจ้ะ
มาบัดทีนี้กินเลย ใส่อัน งา ซื้องามาคั่วพี่น้องแล้วก็ตำใส่มันจั่งหอม ทอดปลาแห้ง อืม กินกับหมากสะตอ ซุปใส่งามันสิมันดีพี่น้อง ผักกันจองนี่ก็เอามาแต่หลังบ้านเนี่ยพี่น้องอีพ่อเพิ่นเก็บให้อยู่สาหลังบ้าน เบิ่งลำมันติ <laughs> อวบอ้วนไงคัก อยู่หลังบ้านมีแต่ผัก อืม กินคำใดก็หอมงามพี่น้อง พี่ม่อนก็หาก็เลิกงาน นั่งกินบักลำไยอยู่นั่นพี่น้องบ่กล้าชวนมาเอิ้น อั่น บ่กล้าชวนเพิ่นมากินนำ เพิ่นว่าสิถ่ายคลิปเพิ่นว่าซั้น ย้านเพิ่นอิ่ม <laughs> แต่ก็จ่งไว้ให้เพิ่นอยู่จ้ะ <laughs> ย้านอยากเข้านะ พริกหวาน บางเที่ยกลับบ้านก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้อง บ่อยากถ่ายดู กลับไปก็อยากกินข้าวกับพ่อกับแม่แบบแซ่บๆบ่ต้องไปนั่งหน้ากล้องนั่นนะพี่น้องก็เลยแบบ <laughs> ได้ถ่ายบ่กี่คลิป
ย้านเพิ่นเขินกล้องติ
<laughs> พ่อกับแม่เพิ่นก็เขินกล้อง เราถ่ายก็ได้ กินกลายเป็นว่ากินข้าวบ่แซ่บจ้อย <laughs> โดนโดนได้กลับไปหาก็อยากนั่งกินนำดีๆแล้วพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ใหญ่ทั้งหน่อไม้อั่นส้มใหญ่ทั้งหน่อไม้ถุง ใหญ่ทั้งผักหมากลำไยโอ้สารพัด พ่อกับอีแม่เพิ่นเตรียมใส่มาให้อย่างคัก แบกกลับมาเกือบบ่ไหวพี่น้องเอ้ย ต่อ
ว่าสิถ่ายกับน้องจักสองสามคลิปบ่ได้คลิปเดียว
น้องก็บ่ค่อยกินข้าวอิ๋วก็ได้ กินข้าวเทื่อละสองสามคำ จ่อยเอาจ่อยเอาล่ะ มัน มันดี อืม คุยคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง <coughs> อืม อืม หอมแดง อืม อวบอ้วนคัก ลวกกินกับขนมเส้นเนาะพี่น้องคือสิคัก อืม อิ่มแล้วพี่น้อง กินน้ำจักบาทก่อน เอาพี่น้องมื้อนี้กลับมากินซุปหน่อไม้ส้มให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะกินอาหารที่เอามาจากบ้านมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ไปตลาดทางใดก็เลยบ่ได้ซื้อของมาเฮ็ดพี่น้องจ้ะมีอาหารที่เอามาจากบ้านนั่นแหละก็เลย มาซุปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แอ๋วแหน่เด้อจ้าบ่ว่าสิเป็นทาง YouTube หรือว่าทางแฟนเพจ Facebook พี่น้องจ้าเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กันได้เนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วจ้าเอาไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ